ไปไปไปเดี๋ยวกูดูผู้หญิงให้เฮ้ยไม่ต้องอย่าเพิ่ง
ไอเจ
มันมา
เหี้ยเหี้ย
เนี่ยแมนดูคนลนที่สุดนะโคตรชิวอะ
เหี้ยเดินมา
พวกเราโคตรนินจากูบอกให้
เราเข้าไปในห้องนั้นได้ก็สบายแล้วแมนเนี่ยเข้ามาปุ๊บไม่มีใครมาแล้วตรงเนี้ย
เกมก่อน
อุ้ยแมนทำไรอ่ะ
ดูหลัง
เยส
เฮ้ย ใครเดินวะ
ไม่มีคิดมาก
ไอ้เหี้ยเซลผ่านครั้งแรกว่ะ
เชี่ย
แล้วไม่รู้
ไอ้ตูน
แมนยิงเฉลิมฉลองว่าเอาจัง
ไอ้สัส มัน
<laughs> เฮ้ยแมนแมนแมนยิงได้ไหมยิงได้ไหมกูขอยิงได้ไหมมันไส้มันไส้
น่าจะได้ เอาดิเอาดิเอาดิ
เหี้ยอะไร
แต่ตูนมาตรงนี้ก่อนมาใกล้ๆมาใกล้ๆทางหนีก่อน
หาอะไรนะ
มาใกล้ทางหนีก่อน มาใกล้ๆทางหนีก่อน เอาแม่งเลยสัตว์ไหลมาก
นี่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 ปลาการ์ดปลาการ์ด
<laughs> มีปลาไหม
ปลาการ์ดหน่อยเป็นไง
โคตรเปลืองเลยเหี้ย
ไม่ไงเอาดิคิดว่ากูเยอะไหม
ไปหนีสะใจได้สัตว์
อ่าอ่าอ่า
เอ้า
เจ๊